ที่ไหนมีแต่ศีลแต่ธรรมบังคับตัวไปแล้ว ครอบครัวนั่นแหละเป็นครอบครัวที่มีความสุขความใจ ฝากเป็นฝากตายกันได้ เราอย่าหาเงินหาทอง หาข้าวหาของหาเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านสมบัติบริวารต่างๆมาเป็นใหญ่ยิ่งกว่าการรักษาศีลข้อนี้ ถ้ารักษาศีลข้อนี้ได้ดีแล้วใครจะมีเงินถึงเงินแสนแต่ปราศจากศีลข้อนี้เสียอย่างเดียวหาความสุขไม่ได้เลยนั่นความสุขจึงอยู่ที่ศีลธรรม ศีลธรรมเป็นของจำเป็นมากที่เราทั้งหลายจะต้องได้รักษาด้วยกันเวลานี้ชาวพุทธของเรานั่นแหละ กำลังส่งเสริมเรื่องราคะตัณหานี่มากพูนขึ้นเป็นลำดับเพราะฉะนั้นความทุกข์จึงระบาดสาดกระจายไปหมดทั้งเศรษฐีมหาเศรษฐีเจ้าลาภเจ้ายศ สมบัติเรียนมาขั้นไหนชั้นใด ขั้นใดภูมิใดก็ตามก็ไม่พ้นที่กิเลสตัว ราคะตัณหานี้จะไปบีบบี้บังคับนำมาเป็นเครื่องมือถลุงตัวเองและส่วนรวมไปได้ อันนี้ตัวสำคัญมาก ใครจะไปเรียนที่ไหนมีเงินทองเขาของมากน้อยเพียงไรก็ตาม ถ้าไม่ระงับดับกิเลสตัวนี้แล้วคนนั้นหาความสุขไม่ได้เลย ทุกข์จะเต็มอยู่หมดมหาเศรษฐีไม่มีความหมาย เพราะตัวนี้เป็นตัวมหาโลภใหญ่ ราคะตัณหานี่เป็นตัวโลภ ได้เท่าไหร่ไม่พอเข้าเหยียบย่ำทำลายไปหมดนั่นแหละ ศีลข้อนี้จึงเป็นความจำเป็นสำหรับชาวพุทธมากขอให้พากันเข้มงวดกวดขันให้ดีอย่าให้มันลุกลามไปได้ตัวนี้ตัวทำลายตัวครอบครัวเย่าเรือและสังคมทั่วไป ให้เป็นโรคระบาดสาดกระจายไปหมดไปที่ไหนมีแต่ความทุกข์ความทรมานเพราะราคะตัณหาตัวนี้เป็นน้ำล้นฝั่ง เผาไปได้หมดให้พากันระมัดระวังให้มาก อันนี้กำลังระบาดสาดกระจายเวลานี้มันออกหน้าออกตาจริงๆนะออกหน้าออกตาถึงขนาดที่ว่าหน้าด้านไม่มียางอายก็คือ ราคะตัณหาตัวนี้แหละต้องมีศีลธรรมเป็นเครื่องบังคับไว้มันจะมีขอบเขตพอมียางอาย อยู่ด้วยกันพอสงบร่มเย็นเป็นผาสุกบ้างเพราะราคะตัณหานี่ไม่คึกไม่คะนองไม่เป็นน้ำล้นฝั่งเนื่องจากศีลธรรมข้อนี้บีบบังคับมันไว้โลกเราก็อยู่ผาสุกร่มเย็นด้วยกัน พระพุทธเจ้าท่านไม่สอนให้ว่าละให้หมดนะ สอนศีลธรรมไว้บังคับให้อยู่พอประมาณใครก็ตามถ้ามีศีลข้อนี้เป็นเครื่องบังคับตามกฎเกณฑ์แห่งธรรมที่สอนมาแล้วแม้ราคะตัณหาจะมี